สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าเช้าวันใหม่วันแห่งพระพรของพระเจ้าที่เราทั้งหลายก็ดำเนินชีวิตเข้าสู่เดือนใหม่นะครับเดือนแห่งสันติสุขเดือนแห่งพระพรของพระองค์ในทุกๆวันในทุกๆเดือนนะครับเดือนนี้วันหยุดหมดแล้วเนาะ <laughs> เดือนหน้านับใหม่นะครับก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านแล้วก็เมื่อมีนะครับให้ใช้นะครับวันหยุดเมื่อมีเราก็ใช้ไปแล้วนะครับมันหมดไปแล้วเดือนหน้ามีใหม่นะครับก็วางแผนใช้ใหม่ให้มันดีๆนะครับแล้วเราจะดำเนินชีวิตดำเนินชีวิตของเราอย่างมีความสุขได้นะครับสรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้ครับมีของจำนวนไม่น้อยที่ถูกใช้แล้วก็บางอย่างเป็นสิ่งที่ดีแต่ถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดี นะครับอันนั้นก็น่าเสียดายนะครับ ก็เป็นบทเรียนที่สอนและก็เตือนใจเราว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามีนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีเราจะทำอย่างไรเมื่อมีแล้วเราจะใช้ให้มันเกิดผลและเกิดประโยชน์ สติปัญญาก็เป็นสิ่งหนึ่งในพระธรรมของพระเจ้าที่มักจะเตือนและก็สอนเราทั้งหลายว่า เป็นสิ่งที่เราควรจะถูกใช้ไปในทางที่ดีและเราทุกคนเชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยมีสติปัญญานะครับไม่นี่ไม่ได้พูดถึงการโอ้อวดเนาะแต่พูดถึงว่าเราดำเนินชีวิตแต่ละวันเนี่ยเราทุกคนต้องใช้ความคิดต้องใช้สติปัญญาต้องใช้การไตร่ตรองต้องใช้ปัญญาเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตของเราให้ปลอดภัยได้ แล้วก็ใช้ปัญญาอย่างเกิดผลดังนั้นเมื่อมีเราก็ต้องใช้แต่ว่าน่าเสียดายที่บางครั้งสติปัญญาเป็นหนึ่งในสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับที่อาจจะถูกใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องใช้ไปในทางที่ไม่ดี แต่ว่าน่าเสียใจมากกว่านั้นก็คือว่าบางคนใช้สติปัญญาปัญญาไปในทางที่ไม่ดีแต่กลับได้ ได้ดี เอออันนี้ก็น่า <laughs> น่าคิดนะครับจึงทำให้หลายๆคนแบบว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเลียนแบบเนาะนะครับเรายังคงตั้งมั่นอยู่ในการที่เราจะใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องดังนั้นเมื่อเรามีนะครับเมื่อมีก็ให้ใช้แต่จะใช้อย่างไรสำหรับสติปัญญาของเราพระวจนะของพระเจ้ามีข้อแนะนำให้กับเราอย่างแรกใช้อย่างรอบคอบ นะครับใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบข้อแปดข้อเก้าบอกว่าผู้ใดขุดบ่อไว้ผู้นั้นจะตกลงไปในบ่อนั้นผู้ใดพังกำแพงทะลุเข้าไปงูจะขบกัดผู้นั้นผู้ใดสกัดหินผู้นั้นอาจ ผู้นั้นอาจเจ็บเพราะหินนั้นผู้ใดผ่าขอนไม้ผู้นั้นจะประสบอันตรายเพราะขอนไม้นั้นได้ นี่คือความเคยชินนี่คือเราคิดว่าเรามีสติปัญญาเนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้ นะครับฉันเคยชินแบบนี้ฉันเคยทำแบบนี้และฉันจะทำแบบนี้ต่อนะครับ บางครั้งเราคิดว่าสิ่งที่เรามีหรือสติปัญญาที่เรามีเราจะใช้แน่นอนครับการใช้สติปัญญาเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าถ้าเราคิดให้รอบคอบใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบก็จะทำให้ปัญญาที่เราใช้นั้นเกิดผลไปในทางที่ดีนะครับ การใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบเมื่อเราจะใช้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ให้เราคิดถึงผลที่มันจะตามมาด้วย ถ้าเราวางแผนจะทำอย่างนี้และผลมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง รอบๆตัวเรามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคนที่เกี่ยวข้องเรามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างดังนั้นสิ่งที่เราใช้ที่เรียกว่าสติปัญญานะครับไม่ใช่มีแล้วก็ใช้มันอย่างเอ่อเห็นแก่ตัวหรือใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องหรือหุนแขนพันและหุนหันพลันแล่นในการที่จะใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ให้เราค่อยๆคิดค่อยๆทำและใช้ปัญญาอย่างรอบคอบ เราใช้สิ่งของทุกอย่างอย่างรอบคอบเราก็เป็นประโยชน์มันก็เกิดผลดีสำหรับเรานะครับผมไม่แน่ใจว่าในวัยเด็กเนี่ยตอนที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับเราชอบแข่งขันไหม เราแทบจะแข่งขันกันเกือบทุกเรื่อง นะครับมีบางเรื่องที่สมควรจะแข่งและมีบางเรื่องที่ไม่สมควรที่เราจะเอามาแข่งกันหนึ่งในนั้นก็คือว่า เวลาเราสอบเนี่ย เราจะแข่งกันว่าใครออกข้อออกห้องสอบเร็วก่อนกัน ใช่ไหมครับโอ้ยคนนั้นออกก่อนแสดงว่าเก่ง แสดงว่าทำได้ถูกต้องกว่าทำได้เร็วกว่าแล้วก็ออกห้องก่อนนะครับพอเพื่อนคนใดคนหนึ่งออกห้องเป็นคนแรกปุ๊บปุ๊บเราทุกคนจะรู้สึกเริ่มใจเต้น ตื่นเต้นโอ้เพื่อนเก่งจังเลยโอ้ยเพื่อนออกห้องสอบเป็นคนแรก นะครับแต่ คุณครูก็มักจะแนะนำเราว่าเป็นไงครับ อย่าเพิ่งรีบใช่ไหมครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆกาค่อยๆอ่าน เมื่อเสร็จแล้วถ้ายังเหลือเวลาอีกให้เราทำยังไงครับ ตรวจสอบ ให้รอบคอบ ว่ามันผิดพลาดตรงไหน แล้วอะไรที่เรายังไม่ได้เขียนอะไรที่เรายังไม่ได้เติมนะดังนั้นการใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบก็เพื่อประโยชน์ของเราเองที่จะไม่สูญเสียสิ่งที่ดีๆไปนะครับความรอบคอบทำให้เราไม่เกิดปัญหาตามมาหรืออาจจะลดความรุนแรงของปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นก่อนจะทำสิ่งใดสติปัญญาก็สอนให้เราว่าให้เราใช้อย่างรอบคอบ รอบคอบกับคิดมากแตกต่างกัน นะครับบางคนเป็นคนคิดรอบคอบเนาะแต่บางคนเป็นคนคิดมาก นะครับแต่มันมีความแตกต่างกันที่ว่าเมื่อเราคิดอย่างรอบคอบแล้วเราจะ ลงมือทำใช่ไหมครับคิดถึงผลดีผลเสียผลร้ายหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ตัดสินใจลงมือทำแต่คิดมากเนี่ย ไม่ทำสักที นะครับและเราก็จะสูญเสียโอกาสสูญเสียเวลา นะครับดังนั้นให้เราเป็นคนที่คิดรอบคอบความรอบคอบช่วยกันคิดหลายๆมุมหลายๆแง่รอบๆด้านแล้วนำมาช่วยกันแล้วก็ตัดสินใจถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วสิ่งนั้นมันจะเป็นอย่างไรมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับเมื่อเวลาผมไปสอนนักศึกษาแล้วว่าให้เขาวางแผนทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมักจะเน้นกับเขาก็คือว่าเราต้องมีแผนสำรองด้วยนะ นะครับเราต้องมีแผนสำรองไว้เพื่อว่าถ้าสิ่งที่เราคิดมาแล้วมันทำไม่ได้เออเราจะใช้แผนสำรองอย่างไรเราต้องคิดให้รอบคอบถ้าเราจะจัดกิจกรรมเนี่ยจัดกลางแจ้งจัดในช่วงเดือนสิงหากรกฎาเอ๊ะและถ้าฝนมันตกล่ะเราจะทำอย่างไรดีเรามีแผนสำรองไหมเราจะทำอะไรอย่างอื่นได้ไหมดังนั้นการคิดรอบคอบแล้วลงมือทำก็นำประโยชน์มาสู่กับเรานะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราคิดอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหา และเราจะสามารถทำมันได้อย่างปลอดภัย ความรอบคอบอาจจะตรงข้ามกับคำว่าหุนหันพลันแล่น นะครับหุนหันพลันแล่นก็คือทำโดยที่ยังไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ แล้วก็ผลเสียก็จะตามมาเยอะแยะมากมายดังนั้นสิ่งที่ได้จากความรอบคอบย่อมดีกว่าราคาที่ต้องจ่ายจากการหุนหันพลันแล่น ค่อยๆคิดค่อยๆทำพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างที่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ที่ดีรอบคอบอันนี้ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับบอกว่าพระเยซูคริสต์เตือนเราในการดำเนินชีวิต พระบิดาพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดีรอบคอบ อย่างที่สองครับเมื่อเรามีเราใช้ใช้สติปัญญาใช้บ่อยๆนะครับข้อที่สิบพระวจนะของพระเจ้าจากปัญญาจารย์บอกว่าถ้าขวานทื่อแล้วและเขาไม่ลับให้คมเขาก็ต้องออกแรงมากแต่ประโยชน์ของปัญญาคือการนำมาซึ่งความสำเร็จพี่น้องครับยิ่งลับยิ่งคมยิ่งใช้กับเอ่อยิ่งใช้ก็ยิ่งมีคุณค่ายิ่งลับยิ่งคมใช้กับสิ่งของที่มีคมใช้ลับมีดลับขวานลับเพื่อจะทำให้สามารถเอาไปฟันตัดไม้ทำอะไรต่างๆได้อย่างดีขึ้นนะครับปัญญาก็เช่นเดียวกันยิ่งใช้ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับยิ่งใช้ก็ยิ่งดีใช้บ่อยๆใช้สม่ำเสมอจริงๆแล้วชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราใช้สติปัญญาแทบจะทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาไปจนถึงก่อนนอนเราทุกคนใช้สติปัญญาหมดนะครับจะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลังเราต้องเตรียมอะไรอย่างไรวางแผนไว้สำหรับวันนี้พรุ่งนี้และอนาคตเราใช้สติปัญญาหมดครับไม่มีใครไม่ใช้แต่สิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับการใช้สติปัญญาบ่อยๆก็คือการอาศัยประสบการณ์ แน่นอนว่าการมีประสบการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะ นะครับการมีประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีมากเพื่อจะช่วยเราในการตัดสินใจต่างๆแต่ถ้าเราอาศัยประสบการณ์ล้วนๆไม่ต้องคิดอะไรเลยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำเลย มันก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับลูกมักจะถามผมว่าพ่อจะทำอย่างนี้เงี้ย พ่อคิดยังไง ถ้าผมให้ผมตอบตามประสบการณ์นะ ผมก็จะบอกถ้าเป็นประสบการณ์พ่อนะลูกพ่อจะทำอย่างนี้นี่นี่แต่เราก็ต้องหยุดคิดสักนิดหนึ่งเอออันนี้มันเป็นประสบการณ์ของเราเนาะยังไม่ใช่ประสบการณ์ของเขาและผมก็จะถามตอบเขากลับว่าถามเขากลับว่า แล้วถ้าเป็นหนู หนูจะทำยังไง หนูจะคิดยังไง อย่าเอาประสบการณ์ของพ่อไป รีบไปตัดสินใจนะ ให้คิดและให้ใช้สติปัญญาค่อยๆคิดแล้วหาทางเลือกที่ถูกต้อง ถ้าหนูชอบแบบนี้หนูจะเรียนอันนี้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเลือกวิธีนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อรับมือมันได้ไหม จัดการได้ไหม ค่อยๆคิดให้เขาใช้สติปัญญาอย่าเอาประสบการณ์ของเราไปเป็นตัวตัดสิน ล้วนๆเพียงอย่างเดียวแต่ให้ใช้สติปัญญาบ่อยๆเพื่อที่จะสามารถหาแนวทางที่ถูกต้องและเหมาะสมได้ และอะไรอีกบ้างที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้สติปัญญาบ่อยๆอย่างเช่น การไม่มีส่วนร่วมในการคิด เวลาเขาให้เราคิดเราก็อาจจะบอกโอ้ไม่เอายาก เวลาเขาให้เราทำงานกลุ่มไม่เอาอยู่คนเดียวดีกว่า หรือบางทีเราอาจจะผลักงานนี้ให้กับคนอื่นทำโอ้งานนี้ไม่อยากคิดละเอาเอาเอาไปทำไปทำไปทำ หรือบางที เราอาจจะปลีกตัว เมื่อกลุ่มหรือองค์กรหรือหน่วยงานมีปัญหา เราก็ไปอยู่คนเดียวไม่ต้องคิดนะ ผลักเรื่องนี้ให้คนอื่นคิดไป แต่เราก็เสียโอกาสในการที่จะฟังสติปัญญา ในการที่จะฝึกใช้สติปัญญาในการที่จะ รับฟังความคิดความเห็นต่างๆหรือบางที เราไม่ใช้สติปัญญาบ่อยๆเพราะว่าเราอาจจะใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย ดีครับบางทีเงินเนี่ยจำเป็นในการที่ใช้แก้ปัญหาแต่อาจจะไม่ใช่ทุกๆครั้งก็เป็นได้ แม้ว่าเราจะใช้เงินในการแก้ปัญหาได้แต่เราก็ยังต้องคิดให้รอบคอบว่ามันคุ้มค่าไหม มันถูกต้องไหมมันใช่หรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะหนีปัญหาไปเลย และการหนีปัญหาก็เป็นการปิดโอกาสที่ทำให้เราไม่ได้คิดใคร่ครวญไม่ได้ลั่งลงกับเหตุการณ์ต่างๆเราก็เสียโอกาสในการที่จะคิดถึงสิ่งต่างๆไปได้ เราอยู่ในยุคที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือพวก เอ ไอ ทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีประโยชน์ครับมันถูกคิดมาให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราจะถาม ChatGPT ว่าอันนี้มันเป็นอะไรยังไงโอ้โหเราจะได้รับคำตอบอย่างรวดเร็วเราจะได้รับคำตอบแบบมันถูกใจ นะครับแต่ถ้าถามว่า ตอนนี้ฉันมีความทุกข์คุณรู้สึกอย่างไร ChatGPT จะตอบว่า ฉันไม่รู้ เพราะ จี พี ที ไม่ได้ถูกตั้งมาเพื่อตอบสนองความรู้สึก มันถูกตั้งมาเพื่อให้ข้อมูลอย่างเดียว มันถูกตั้งมาเพื่อให้เราค้นหาคำตอบอย่างเดียว แต่มัน ไม่สามารถตอบความรู้สึกของเราได้ สติปัญญาที่เรามี เราใช้ต่อกันและกันอย่างบ่อยๆเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ ของดีอย่างสติปัญญา เมื่อถูกใช้บ่อยๆก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เสมอๆของดีๆถ้าไม่ถูกใช้ ก็จะ เสียของ ปัญญาดีๆถ้าไม่ถูกใช้บ่อยๆก็น่าเสียดาย พระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ด ได้กล่าวถึงสุภาพสตรีที่อยู่ในสถานะของคนที่เป็นภรรยาว่าเธอทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วทุกคนก็ชื่นชมเธอ กลางวันเธอทำอะไรบ้างกลางคืนเธอทำงานอะไรบ้างลูกๆของเธอก็ตื่นมาแล้วก็ชื่นชมกับเธอสามีของเธอก็เป็นที่น่าชื่นชมที่ประตูเมืองเธอจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเธอใช้สติปัญญาอย่างสม่ำเสมอ ผู้หญิงคนนี้รู้ว่าปัญญาไม่ใช่เครื่องประดับแต่คือสิ่งที่นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตดังนั้นใช้บ่อยๆก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างสุดท้ายอย่างที่สามเมื่อมีให้ใช้ ก็คือใช้ก่อนที่จะสายเกินไป พระเจ้าของพระเจ้าในข้อสิบเอ็ดบอกว่าถ้างูขบเสียก่อนที่จะทำให้มันเชื่องหมองูก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแล้ว พี่น้องครับข้อความที่เราทุกคนเคยได้ยินก็คือว่าถ้ารู้อย่างนี้นะ จะทำอย่างนี้แต่ปัญหาของเราก็คือ เราไม่รู้ นะครับเราไม่รู้หลายครั้งที่ผมมาแบ่งปันที่นี่นะครับ ผม ผมมักจะพูดประโยคนี้หลายๆครั้งก็คือถ้ารู้อย่างนี้นะจะขับรถมาด้วย นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบกินผลไม้เวลาเดินไปตามถนนเดินไปตรงตลาดเดินไปตามร้านเราก็จะเจอผลไม้ที่เราชอบเราก็จะซื้อ เยอะๆแต่ มันไม่ได้ขับรถมา ถ้ารู้อย่างนี้นะ จะขับรถมาแล้วก็ใส่ผลไม้กลับบ้านแต่ปัญหาของเราคือ เราไม่รู้ พี่น้องครับ บางสิ่งบางอย่างรอเวลาแล้วดีขึ้นได้ แต่บางสิ่งบางอย่างต้องรีบใช้ถ้าไม่ใช้จะเสียดายและเสียใจ เราซื้อของมากักตุนไว้บางทีเราก็ลืมนะและบางทีเราก็ไม่ได้ใช้จะใช้อีกทีนึงมันก็เป็นไงครับ หมดอายุแล้ว นะครับหรือใกล้จะหมดอายุแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย มีคนกล่าวว่าในสุสานมีคนมีปัญญามากมายในด้านต่างๆแต่น่าเสียดายที่ปัญญาเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้แล้ว แต่ขอบคุณพระเจ้า หลายหลายคนที่อยู่ที่สุสานเขาได้ใช้สติปัญญาของเขาอย่างคุ้มค่ารีบเอามาใช้ นะครับรีบนำมาใช้ก่อนที่มันจะสายไป เวลาเราไป สุสานโปรเตสแตนต์เราไปเห็นหลุมฝังศพของหมอบัตเล เราไปเห็นหลุมศพของมิชชันนารีหลายๆคนเห็นหลุมศพของวิศวกรหลายๆคนสมัยก่อนๆที่เข้ามาในประเทศไทย และในนั้นจะบันทึกว่าเขาเหล่านั้นทำอะไรไปบ้างอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้คนเหล่านี้ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าใช้สติปัญญาที่เขามีนั้นอย่างเกิดผลและเอามาใช้ก่อนที่มันจะสายเกินไป และเขาได้ใช้มันอย่างเกิดประโยชน์กับคนอื่นๆด้วย ดังนั้นเราทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องรีบใช้ก่อนที่มันจะสายไป ประโยคหนึ่งข้อความหนึ่งที่เรามักจะได้ยินก็คือว่ามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ใช่ไหมครับ แต่ร้อยก็จะไม่เกิดครับพันก็จะไม่มีถ้าเราไม่รีบใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่ นะครับเจ้านายคนหนึ่งมอบเงินให้กับทาสสามคนในพระคัมภีร์บอกไว้คนที่หนึ่งได้ห้าคนที่สองได้สองคนที่สามได้หนึ่ง นะครับ คนที่หนึ่งกับคนที่สองเอาไปลงทุนค้าขายรีบทำทันทีนะครับแล้วเจ้านายกลับมาเป็นไงครับเขาก็รีบรายงานว่าเขาได้กำไรมาอีกหนึ่งเท่าตัวเจ้านายก็ชื่นชมแต่คนที่สามบอกไงครับ ข้าพเจ้าเอาไปฝังดิน โอ้ น่าเสียดาย แล้วเจ้านายก็จะบอกว่า เอาไอ้ ทาสชั่วช้านี้ ทิ้งไว้ข้างนอกแล้วเอาเงินที่ให้เนี่ยเอาไปให้กับคนที่มีอยู่แล้ว น่าเสียดายนะครับถ้าเรามีแล้วเราไม่ได้เอามาใช้ เราทุกคนล้วนแต่มีสติปัญญาและความเข้าใจ และสิ่งที่สำคัญคือควรต้องใช้ในการดำเนินชีวิต หนึ่ง ใช้อย่างรอบคอบ สอง ให้เราใช้บ่อยๆจนเป็นประสบการณ์ที่ดีแต่อย่าใช้ประสบการณ์นั้นรีบด่วนในการตัดสินที่จะทำแต่ให้ใช้สติปัญญาและอันที่สามใช้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะสติปัญญาที่พระเจ้าประทานมาให้นั้นเป็นประโยชน์กับเราและจะเป็นประโยชน์กับทุกทุกคนที่อยู่รอบๆข้างในชีวิตของเราด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเทพบิดาสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ประทานสติปัญญา โปรดสอนข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะใช้สติปัญญาในแต่ละวัน ให้เกิดผลให้เกิดประโยชน์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมใช้เพื่อพัฒนาตัวเองและผู้อื่นได้อย่างเกิดผลดีในทางที่ถูกต้องขอพระเจ้าทรงโปรดนำเพื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นพระพรแก่กันและกันจะเป็นประโยชน์ใน ชีวิตของตัวเองและของผู้อื่นด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่ดีนี้ในทุกๆวัน ขอพระคุณความรักของพระองค์จะอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อข้าพระองค์หลายจะดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน
พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ